ท่านสมชัยนะครับก็บอกเอ๊ะยังไงนะครับเหมือนจะเห็นปี่กลองทางการเมืองมันเชิดนะครับก็
เออเหมือนมีสัญญาณว่างั้น
ใช่คุณสมชัยชี้นะครับเหมือนกกตเนี่ยออกประกาศเหมือนส่งสัญญาณอะไรบางอย่างนะครับ
เออ
ก็เรื่องเกิดจากขึ้นนี้นะครับว่าคุณสมชัยศรีสุทธิยากรนะครับสมาชิกพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะครับพรรคหนึ่งนะครับใช้พรรคหนึ่ง
ครับ ครั้งหนึ่งด้วย
โพสต์ Facebook สั้นๆนะครับพร้อมแนบแนบรูปประกาศในราชกิจจานุเบกษาในหัวข้อไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยมีแต่เสียงปี่และเสียงกลองนะครับระบุว่าอยู่ดีๆกกตเนี่ยก็ควักระเบียบกกตที่ห้ามรัฐมนตรีใช้ทรัพยากรของรัฐในระหว่างยุบสภาหรือในช่วงที่สภาครบวาระนะครับและครม.เป็นครม.รักษาการว่านะครับห้ามทำอะไรในช่วงดังกล่าวบ้างออกประกาศมาในออกในประกาศในราชกิจจานุเบกษาประธานกกตลงนามตั้งแต่วันที่
อืม
ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับราชกิจจาเพิ่งนำมาลงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยครับแต่มีเสียงปี่เสียงกลองที่เหมือนกับว่ากำลังจะเชิดขึ้นมานะครับ
ครับ อ่า
โดยระเบียบดังกล่าวเนี่ยเป็นการกำหนดเงื่อนไขการทำหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีรักษาการนะครับระหว่างที่สภาผู้แทนเนี่ยรัฐสภาเนี่ยสิ้นสุดลงนะครับหรือมีการยุบสภานะครับเพื่อให้เกิดความเสมอภาคกันแล้วก็มีโอกาสทัดเทียมกันในการเลือกตั้งนะครับโดยสาระสำคัญของระเบียบนี้มีหกข้อด้วยกันนะครับเป็นการกำหนดเงื่อนไขไม่ให้คณะรัฐมนตรีระหว่างรักษาการใช้ทรัพยากรของรัฐหรือบุคลากรของรัฐที่มีผลต่อการเลือกตั้งนะครับเช่นการจัดประชุมครม.สัญจรนอกสถานที่นะครับห้ามใช้งบประมาณของรัฐในการจัดประชุมอบรมสัมมนาอุปการกรของรัฐหรือเอกชนห้ามสั่งการหรือมอบหมายให้มีการอนุมัติเกี่ยวกับงบประมาณรายจ่ายของหน่วยงานรัฐแล้วก็มีการห้ามสั่งการหรือมอบหมายให้มีการแจกจ่ายจัดสรรทรัพยากรของรัฐโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับแล้วก็มีการห้ามใช้พัสดุหรือการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางจากหน่วยงานของรัฐห้ามใช้ทรัพยากรของรัฐเช่นคลื่นความถี่อุปกรณ์ในการส่งวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และโทรคมนาคมนะครับและห้ามใช้งบประมาณด้านการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานรัฐกรณีระเบียบไม่ได้กำหนดไว้หรือมีเหตุจำเป็นนะครับกกต.อาจกำหนดข้อยกเว้นหรือผ่อนผันการปฏิบัติตามความในระเบียบได้นะครับทั้งนี้ระเบียบดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่เคยมีบังคับใช้มาแล้วตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง นะครับแต่เนื่องจากมีการประกาศใช้ในรัฐธรรมนูญปี หกสิบ จึงได้มีการยกร่างระเบียบขึ้นใหม่ให้สอดคล้องนะครับแต่ก็คุณสมชัยบอกว่าแต่ก็เป็นที่น่าสังเกตว่านะครับนายอิทธิพรบุญประคองเนี่ยประธานกกต.มีการลงนามตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปี หกสาม นะครับแต่เหตุใดกลับเพิ่งมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับท่ามกลางกระแสข่าวทางการเมืองว่ารัฐบาลอาจจะมีการยุบสภาในเร็วในเร็วๆนี้นะครับเนื่องจากปัญหาเรื่องวาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับขณะที่ในวันนี้นะครับสำนักงานกกต.ก็ได้มีการจัดประชุมผู้ในการเลือกตั้งทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งสสที่จะครบวาระในเดือนมีนาคมปี หกหก นะครับอย่างไรก็ตามมีรายงานจากกกต.ว่าสำนักงานกกต.เนี่ยได้มีการนำระเบียบดังกล่าวส่งไปยังสำนักนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี หกสาม นะครับ แต่หลังจากที่ประธานกกตลงนามแล้วไม่นานแต่ทางสำนักนายกเนี่ยเพิ่งนำระเบียบดังกล่าวนะครับประกาศในราชกิจจานุเบกษาซึ่งก็มันก็เหมือนสัญญาณอะไรบางอย่างจริงๆนะฮะ
เออมันก็ดูแปลกๆเนาะ
เซ็นมาสองปีแต่ว่าเพิ่งมาประกาศนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่แบบว่ามีข่าวว่าท่านนายกจะยุบสภาด้วยเพราะว่าติดเรื่องเงื่อนไขวาระแปดปีของท่านนายกนะครับ
ใช่ อืม ครับก็ต้องไปดูว่าใครเป็นคนปล่อยไง
อ่า เอ๊ะมันยังไงนะครับแต่ไม่คือคนปล่อยคือรัฐบาลเลยครับเออ
เออมัน ก็นั่นไง <laughs> มันต้องมีคนหนึ่งที่กดตึ้ง
เอาครับ
<laughs> แบบ release ข่าวออกมาอย่างเงี้ยคุณก้อง
อืมกด release นะฮะ
เออเรียกว่า
อาจจะลืม save ไว้นาน save ไว้นานแล้วเพิ่งเห็นโอ้ยตายแล้วเพิ่งเห็นจะกด save
เออ กด enter ได้จังหวะพอดี
enter
<laughs> ได้จังหวะพอดีปล่อยออกมานะครับก็ติดตามกันดูกันต่อไปฮะนะครับทั้งปี่ทั้งกลองนี่แหละนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่อย่างไรก็ต้องไปดูถึงที่สุดแล้วก็คือศาลรัฐธรรมนูญนะเนาะ
<laughs> ครับ ครับ อืม ครับ อืม
นะครับ